สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว S S H Figuarts Ultraman Arc ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับตัวของเจ้า S S H Figuarts Ultraman Arc หรือ ultraman คนใหม่ของทางซึบุรยะนั่นเองนะครับ ที่เรื่องราวหรือว่าตัวของซีรีส์ยังไม่ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหากอนาคตตัวของเรื่องราวหรือว่าตัวซีรีส์ของ ultraman arc มีการเล่าจนจบแล้วนะครับ ในคลิปที่มีความเกี่ยวข้องกับ ultraman arc นะฮะผมจะมาเล่าความรู้สึกและก็พูดคุยถึงตัวซีรีส์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเรามาโฟกัสที่ main หลักของงานอย่างตัวของเจ้า S S H Figuarts Ultraman Arc กันนะครับ ซึ่งตัว figure เนี่ยผมคงต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัว figure ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากเรื่องของ detail จุดขยับแล้ว ตัวของเจ้า S S H Figuarts Ultraman Arc ตัวนี้ยังมีลูกเล่นการเปลี่ยน armor ซึ่งนานๆทีลุงบันของเราเนี่ยจะมีลูกเล่นแบบนี้มาให้กับตัว figure บ้างนะครับ ซึ่งตัวของ Ultraman Arc ยังมี armor ให้เล่นถึงสาม armor อย่างตัวของเจ้า Solid Armor และ Luna Armor นะครับที่ได้ออกเป็นสินค้าปกติ และจะมีการปล่อยสินค้าออกมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งใครที่กำลังหาตัวของ Armor เนี่ยหรือว่าเก็บตัวของ S S H Figuarts Ultraman Arc ตัวนี้ไปแล้ว ไม่ตามหา Armor ก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบหลักของตัว figure เลยนะครับที่จะทำให้ตัว figure เนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆ หรือมีการจัดท่าต่างๆที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าใครยังไม่ตามหาให้รีบตามหาเลยนะครับในส่วนของเจ้า Solid Armor และ Luna Armor นะครับซึ่งแต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวเกราะต่างๆของ Ultraman Arc เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้าตัว figure กันก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องของ detail จุดขยับและ Accessory เจ้าตัวนี้จะทำออกมาได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวของเจ้า S S H Figuarts Ultraman Arc นะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า S S H Figuarts Ultraman Arc เมื่อออกจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว figure ในเรื่องของ detail กันบ้างดีกว่านะครับว่าตัวของ Arc เนี่ยทำ detail ออกมาได้ดีขนาดไหนนะฮะ ในส่วนของ detail ของเจ้า Ultraman Arc ก็คงต้องบอกเลยว่ายังทำมาตรฐานออกมาได้ดีมากๆ ในส่วนของการลงสีตัว body หรือลวดลายต่างๆ เองก็ทำออกมาได้ดีนะครับ และยิ่งส่วนของใบหน้าของ Ultraman Arc เองก็ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกัน ในส่วนของตัวใบหน้านะครับก็ยังคงปั้นออกมาได้ดีนะครับในเรื่องของทรวดทรงต่างๆ การลงสีในส่วนของ detail ต่างๆ ของส่วนหัวก็ทำออกมาได้ดีนะครับ และที่สำคัญคือมีการใช้ชิ้นใส ทาสีทึบตรงหน้าผากนะครับของ ultraman arc ซึ่งก็เป็นจุดที่ผมน่าเสียดายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบชิ้นใสแบบ clear แต่จะเป็นชิ้นใสทึบแทนก็น่าเสียดายนะที่ไม่ได้ใช้เป็นชิ้นใสแบบ clear ใสไปเลยนะฮะและแน่นอนนะครับจุดที่ผมประทับใจที่สุดเลยก็คงจะเป็นดวงตาของ ultraman arc ที่ในรอบนี้เนี่ยลุงบันแกเนี่ยทำการใส่ detail ดวงตาออกมาได้เหมือนกับในซีรีส์มากๆเลยนะครับซึ่งหากมองจากระยะไกลเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับดูจากในกล้องจะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆในดวงตาเนี่ยจะมี detail ของ detail ดวงตาข้างในของ ultraman arc ทำออกมาได้ดีและสวยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ detail ขอชมเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับและในเรื่องของการลงสีเองนะฮะก็ถือได้เลยว่าทำออกมาได้ดีเช่นกันแต่ในส่วนของการลงสีสีเงินเนี่ยของผมเนี่ยก็ดันติดเรื่องของ คิว ซี ซะงั้นนะครับเพราะมีการเลอะหรือว่ามีความด่างของสีเงินลงมาบนตัว body บ้างบางจุดซึ่งก็ถึงแม้มันจะเล็กน้อยนะครับแต่ว่าการเลอะเนี่ยมันเลอะค่อนข้างเยอะนะฮะในเรื่องของการลงสีซึ่งถือได้เลยว่าก็ยังโอเคนะครับที่การลงสีในส่วนใหญ่ทำออกมาได้ดีแต่ คิว ซี สีนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะฮะซึ่งโดยรวมถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง shf figuarts ในลายของ ultraman ที่มีการเก็บ detail ออกมาได้ดีไม่แพ้กับตัวก่อนหน้าเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของจุดขยับของเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าตัวของ ultraman arc จะมีจุดขยับที่ทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของจุดขยับกัน ในส่วนจุดขยับแรกนะครับส่วนของส่วนหัวส่วนหัวก็สามารถที่จะก้มนะครับได้ขนาดนี้เงยไปข้างหลังได้ขนาดนี้ และแน่นอนนะครับว่าตัวของช่วงหัวเนี่ยมีจุดขยับแบบเบซ่าก็คือสามารถดึงออกมาได้หนึ่ง step นะครับเพื่อที่ช่วงหัวจะสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับเหมือนกับในซีรีส์ที่เวลาทำท่าอะไรไอเดียมันปิ๊งนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกับในซีรีส์เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะครับใส่กิมมิคอย่างนี้มาให้ด้วย ช่วงแขนนะครับก็แน่นอนสามารถไปได้รอบนะครับสามารถกางเข้าด้านในได้ขนาดนี้นะครับผมข้อแขนนะฮะก็แน่นอนสามารถหมุนขึ้นหมุนลงตามสไตล์ figure ultraman ได้นะครับและก็ต้นแขนสามารถบิดเข้าข้างในบิดออกข้างนอกได้ระดับหนึ่งนะครับผม แต่ข้อแขนเนี่ยหรือช่วงแขนนะครับกลับมีจุดขยับที่น่าเสียดายเนื่องจากว่าช่วงแขนของ ultraman arc มันไม่สามารถที่จะอ้าออกด้านข้างได้เยอะนะครับจะอ้าออกได้น้อยมากกว่าตัวของ shfiguarts ตัวอื่นเนื่องจากเขาเนี่ยทำการพัฒนาตรงช่วง Butterfly Joint ด้านในตัวนี้นะครับให้สามารถ ดันช่วงไหล่เนี่ยเข้าไปด้านในได้เพื่อให้กางแขนได้เยอะนะฮะซึ่งจุดนี้ก็ทำให้การอ้าแขนออกด้านข้างทำได้น้อยนะฮะ Butterfly Joint นะครับแน่นอนว่าสามารถดันออกมาด้านข้างหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็การงอแขนนะครับก็แน่นอนคืองอได้สุดขนาดนี้เลย นะครับผมข้อมือสามารถบิดซ้ายบิดขวาหมุนขึ้นหมุนลงได้ตามแกนด้านใน ช่วง body ช่วงตัวนะครับสามารถก้มได้ขนาดนี้เงยไปข้างหลังได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนเอี้ยวซ้ายเอี้ยวซ้ายบิดขวาเออบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับอ่าประมาณนี้ ช่วงขานะครับ ช่วงขาเป็นแบบเบซ่าเหมือนกันก็คือสามารถถกลงมาได้เยอะ แต่ว่าช่วงขาของตัวอาร์คจะถกลงมาได้น้อยกว่าเบซ่านะครับ เพราะนี่มันถกมาได้แค่นี้นะครับ แต่ก็สามารถทำให้สามารถยกขาขึ้นได้ขนาดนี้ ไปข้างหลังได้ขนาดนี้นะครับ และต้นขาสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผม อ่า แล้วก็กางขานะฮะ การกางขากางขาออกมาได้ขนาดนี้เลยนี่กางขาได้เยอะเช่นเคยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ พอมันถกได้เยอะ จุดขยับตรงนี้ก็สามารถหลบเลี่ยงได้ ซึ่งค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็แน่นอนสามารถงอขาขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ข้อเท้าสามารถจะบิดซ้ายบิดขวาได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากตัวข้อเท้าเนี่ยมีความเว้ามากกว่าตัวของซีรีส์อื่นๆนะฮะ อ่าทำให้บิดซ้ายบิดขวาได้ง่ายขึ้นนะครับ ยกขึ้นยกลงได้ปกติ ปลายเท้ายกขึ้นยกลงได้ปกติ ข้อเท้าบิดซ้ายบิดขวาได้ปกตินะครับ อ่า และนี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดของ Ultraman Arc นะครับผม ถือได้เลยว่าในเรื่องจุดขยับเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงการหลบเลี่ยงจุดขยับของตัว figure ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับทำให้เวลาจัดท่าอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเล่นสนุกมากๆเลยนะฮะ โอเค ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ Accessory ของ Ultraman Arc กันเลยนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในส่วนของ Accessory ของตัว Ultraman Arc ก็จะมาให้ด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้ โดยผมก็ขอยกมาทั้งถาดเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ คือส่วนของมือ ส่วนของ Color Timer และส่วนของตัวดาบนะฮะ ซึ่งในส่วนของมือเนี่ยก็จะมาให้ทั้งหมดด้วยกัน หก แบบ ก็จะมีมือกำ มือจับดาบ มือกางนิ้วนะครับ มือจับในส่วนของใบดาบ แล้วก็มือในส่วนของคลายหลวมหรือแบบเรียงนิ้ว และนี่ก็คือมือปล่อยแสงหรือแบบมือแบบอ่าเรียงนิ้วแบบสนิทชิดนะครับผม อันนี้ก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกัน หก แบบนะครับ ในส่วนของมือ แล้วก็จะมีตัวของ Color Timer สำหรับเปลี่ยนในตอนที่ Arc พลังงานหมด มีตัวของ Arc Eye Sword นะครับ อาวุธประจำตัวของ Ultraman Arc มาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งในส่วนของ Accessory ก็จะมีให้ทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ในส่วนของตัว Arc Eye Sword นะครับ หรือว่าดาบของ Ultraman Arc ตัวนี้นะครับผม ก็คงต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องสเกลตัวดาบนะฮะ อันนี้ต้องขอชมว่าตัวดาบเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างพอดีมากนะครับ เพราะว่าในตอนที่ทำตัวของ Ultraman Beza ในเรื่องของตัวดาบเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเสียงบ่นค่อนข้างเยอะว่าดาบมันค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะฮะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมโอเคกับดาบของ Ultraman Beza นะ ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ แต่พอมาอยู่ในส่วนของ Arc Eye Sword อาวุธประจำตัวของ Ultraman Arc เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างทำมาได้อ่าพอดีแล้วกันนะครับ ไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปนะครับสำหรับตัวของอาวุธ แล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของเจ้าตัว Arc Eye Sword เองก็จะมีลูกเล่นในการถอดเปลี่ยนในส่วนของช่วงอ่า part สีดำเพื่อนำตัวของ Arc Cube นะครับของเกาะลูน่าและเกาะโซลิดมาใส่ได้นะครับผมซึ่งการถอดเนี่ยมันก็ต้องถอดในส่วนของไอ้พื้นดำข้างหลังออกไปเลยนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมถอดได้ไหมซึ่งเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ก็ น่าจะ อ่ะถอดได้เลยนะครับนี่มันก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับเพื่อทำการเปลี่ยนคิ้วตรงกลางนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของตัว Arc Eye Source ที่ให้มานะครับก็คือสามารถนำคิ้วจากตัวของ เกาะโซลิดและเกาะลูน่ามาใช้ได้นะครับหรือมาเล่นได้นั่นเอง แล้วก็มาถึงในส่วนของการเปลี่ยน part ของ Ultraman Arc กันแล้วนะครับซึ่ง Ultraman Arc ก็จะมีการเปลี่ยน part เพียงแค่ชิ้นเดียวคือตัวของ Color Timer นั่นเองนะครับซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับในส่วนของการเปลี่ยน part อันดับแรกนะครับให้เราทำการกดตัวของ Color Timer ลงมาก่อนนะครับ นะให้มันเพเยอออกมาก่อนนะฮะ นี่นะครับพอมันเพเยอออกมาแล้วก็ดึงตัวของ Color Timer ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวของ Color Timer ของ Ultraman Arc นะฮะตัวนี้เสียบกลับเข้าไป ชึบ อืม เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น Ultraman Arc ในเวอร์ชั่นที่ใกล้จะหมดพลังนั่นเองซึ่งในส่วนของ Accessory และการเปลี่ยน part ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของเจ้า S H F Figuarts Ultraman Arc กันได้เลยนะครับและรับชมภาพแอคชั่นต่างๆของ Ultraman Arc กันได้เลยนะฮะจบไปแล้วนะครับกับการรีวิว S H F Figuarts Ultraman Arc ซึ่งถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง S H Figuarts ในลายของ Ultraman ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยในส่วนของตัวงานนั้นนะครับต้องขอชมในเรื่องของจุดขยับที่มีความคล้ายคลึงกับเรซ่าทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยจัดท่าได้สนุกมากๆเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของต้นขาเองก็ไม่ต้องพะวงเรื่องของถลอกเลยเนื่องจากว่าเขาทำระบบหลบเลี่ยงจุดขยับมาได้ดีและนอกจากเรื่องของจุดขยับแล้วนะครับในส่วนของ detail และ Accessory เองก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลยนะฮะในส่วนของ detail เนี่ยต้องขอชมในส่วนของดวงตาที่ใส่ detail ออกมาได้ครบและเหมือนในซีรีส์มากๆเลยนะครับในส่วนของ Accessory เองก็ยังมีของที่ให้มาสักครบเลยไม่ว่าจะเป็นมือ Color Timer และตัวของ Arc Eye Sword ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของเจ้า Ultraman Arc อีกด้วยถือได้เลยว่ากล่องเดียวก็คุ้มแล้วนะครับแถมเล่นสนุกมากๆเลยนะฮะซึ่งสำหรับใครที่อยากจะจัดตัวของ Armor มาเล่นให้เจ้าตัวนี้มันดูครบครันก็สามารถจัดมาเสริมได้นะครับแต่ผมคงต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ตัว figure ตัวเดียวหรือว่าไม่จัดเกราะมาเสริมเนี่ยตัว figure ก็เล่นสนุกมากๆแล้วนะครับในด้านของการจัดท่าทางนะฮะแต่ถ้าใครจะจัดเกราะมาเสริมให้ดูครบองค์อันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะครับในส่วนของคะแนนของเจ้าตัว Ultraman Arc ตัวนี้เนี่ยผมก็ขอให้คะแนนเจ้าตัวนี้ไปที่ สี่จุดห้า เต็ม สิบ เลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวฟิกเกอร์นั้นเนี่ยมันมีในเรื่องของ คิว ซี สี ซึ่งตัวของผมเนี่ยได้มาแล้วเลอะมากๆเลยนะครับในส่วนของสีเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอหักในเรื่องของ คิว ซี ไปแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับ รวมแล้วเป็นคะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนนนะครับสำหรับตัวของเจ้า S H F Figuarts Ultraman Arc นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเจ้า Ultraman Arc ตัวนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับส่วนตัวต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำมาได้เล่นสนุกมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็เช่นเคยนะครับใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมรับฟังรับอ่านได้เช่นเคยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ